ดี ขณะนี้ สมาชิกรวมกันแล้ว ประมาณ 68 ท่าน ถ้าเราเพิ่มไปอีก2ท่านก็จะเป็น 70 ท่าน ในฐานะผมเป็น ประธานฝ่ายสมาชิกภาพ ถ้าฉะเชิงเทราปีนี้มีสมาชิกถึง 70 ท่าน ผมจะมีรางวัลให้กับนายกสโมสรพรพิมล เป็นเหรียญของผู้ว่าการภาคสมัยผม ทั้ง 6 ภาครองคือ A1 A2 B C D E ใส่ในกล่องกำมะหยี่อย่างสวยงาม มอบให้กับท่าน ที่ทำ Top Excellence Award หรือสโมสรดีเด่นได้ครับ ขอขอบคุณ สโมสร ไลออนฉะเชิงเทราทุกท่านที่ช่วยกันสนับสนุนนายกคนใหม่ครับ และก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าสุมารีที่ นำคณะกรรมการ ทุกท่านมาให้นโยบายเสนอแนะในการทำงาน เพราะผู้ว่าจะต้องมาเยี่ยมสโมสร ซึ่งเป็นนโยบายของไลออนสากลอยู่แล้ว จะดูการประชุมของสโมสร ให้สโมสรทำกิจกรรมอย่างไรบ้าง ครับ ขณะนี้ผมก็ถือว่าได้เวลา นานพอสมควร เพราะปกติแล้วการประชุมทุกครั้งเนี่ยเขาบอกเกินชั่วโมงครึ่งเนี่ยสมาชิกอึดอัด <laughs> ผมเข้าใจครับ ผมเข้าใจ ครับ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณทุกๆท่านครับที่ได้รับเกียรติวันนี้ครับ ขอบพระคุณมากครับ